ทานข้าวครับ มื้อแรกที่เวียดนามครับ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับคุณชาย
มาจากไหนมาจากไหนเนี่ย
ผมเดินทางมาจากพิษณุโลกครับ
โอ้จังหวัดพิษณุโลก มากันกี่คนครับ
ชุดเรามากันทั้งหมด 9 คัน
9 คันเนาะมา
ครับ ครั้งแรกที่ซาปา
ที่ซาปา
สุดยอด สวยคุ้มค่าครับคุณทางครับ
เส้นทางที่เราผ่านมา
ในเส้นทางที่ผมขี่มา
ถ้าเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็อาจจะไม่กล้ามา
มัน ใช่
ตอนนี้หนาวมาก
เขาทำความฝันของผม ว่า ผมเคยฝันอยากจะพาแฟนมาแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีแฟน ใครที่ยังโสดอยู่เหมือนผมก็ สมัครเป็นแฟนผมได้นะครับสมัครเป็นแฟนผมได้นะครับ
ไม่จำกัดเพศ
จำกัดสีดอก จำกัดสีดอก ของผู้ชายล้วนๆเลยได้ไหมอ่ะ
คัดครับ โอเคครับ พิธีกรผมเลอะเทอะแล้วบ๊ายบาย